ตอนนี้ที่ตำหนักพระอาจารย์น็อตนะครับ นกเองอะไรนะ นกฟลามิงโกนะฮะ อันนี้เป็นองค์ปู่ใหญ่มากเลยครับ
ถ่ายไปหน่อยดิ คนจะถ่ายก็ไม่ได้ถ่ายอ่ะ
ปลาเห็ดปลาบักใหญ่หนึ่ง ทำในบ้านตัวเองเนาะ
นี่นะคะตัวใหญ่มากเลยนะคะตัว
เดิน
นะครับตัวใหญ่นี่พญานาคเลยนะคะ
เฟิร์นกำลังขึ้นนะครับ อ๋อเขาอยู่ในเขาอีหลีนี่เนาะ
อืม กำลังนี่จับดู
ไม่
เอาจับดู
ไม่อยากจับ
เอากินนารีข้อขาด
เอา
เห็นอะไรไหม ตั้งจอดาวอยู่
ตอนนี้ถ้ำถ้ำกำลังสร้างครับถ้ำข้างในยังไม่เสร็จนะครับ
ที่ข้าไปไหนอ่ะ
สวัสดีเพื่อนๆทาง
ปลาไป
จักรพันธ์ พาเพลินนะครับ
เฮ้ยแม่หัวหาย
ติดตามช่อง YouTube ได้นะครับ อย่าลืมกด Subscribe ด้วยนะครับ
ทำไมทำไมหัวมันหัก โอ้ยเนาะ
อันนี้เป็นบ้านคนนะครับ แต่ว่าเพิ่นเฮ็ดป่าใจเป็นตำหนักของ
ให้กันมาคนเดียวแล้ว ให้กันมากับแม่ได้ไหมเนี่ยกันเกลียดไอ้พวกนี้มากเลย
พระอาจารย์น็อตตี้นะครับ ที่อำเภอ นามนจังหวัดกาฬสินธุ์ ปัดป่าบักแงงนี่นี่
รีบไป แต่รีรอช้า
เอาไม่ได้ใส่รองเท้า
ไม่ทันเลย แม่อ่ะแม่ครับ โอ้ยเนาะ
ในพื้นที่ประมาณกี่ไร่นะ
น่าจะ
โอ้หลายไร่อยู่เด้
ประมาณหกเจ็ดไร่ ประมาณหกเจ็ดไร่ครับ โอ้โมแมนเรื่องใหญ่อยู่ด้วยนี่
ไร่สดเหรอ
ไม่ไป
โอ้มีข้างในด้วยครับ คุณผู้ชม มีข้างในด้วยนะครับ
จากทางออกบ่เนาะ
หลงทางซะเนาะ ไม่ใช่เป็นสิบสิบไร่เลยเหรอ
กาฬสินธุ์ค่ะ
คำชะโนด กาฬสินธุ์ครับเพื่อนเดินเนาะ
เอาเว้ย
มีน้ำตกอยู่นี่ด้วยนะครับ
ไปทางนี้เด้อ
ชมป่า ไปทางนู้นก็ได้ อันนี้เข้าถ้ำใหม่ตอนนี้ อ๋อ
ไหน
ไม่น่าเชื่อนะครับ ว่าจะมีอย่างนี้ในบ้านเป็นบ้าน
ไปแล้วพอแล้วนะ
ได้แล้วแต่
เป็นภายในบ้านนะครับอันนี้
แม่ ไปทางนี้ก่อน
ทำได้โอ้โห
ต้นสี
สวยมากเลยครับร่มเย็นแล้วก็ขนลุกนะครับตอนนี้
โหอินเดียมาก
ที่จะให้
อืม
เดินกลับ
เดินทางผิด
ไม่ถ้ำถ้ำ
ทาง
มันเข้าไม่ได้
บ่
ถ้ำยังไม่เปิด
ถ้าเป็นของเอของยา
นั่นเป็นถ้ำ
เขาสั่งว่าตะเวนตัวหนึ่งทางคุณก็มีเด้
กระโดดเฮ้ยเฮ้ย
พักบุญ
มาทางนี้ มาทางนี้
มาทางนี้มาทางนี้
เข้าถ้ำไหมนี่
เอามา จะไม่ไหน
ทางคนละทางจ้ะ แม่รอหนูด้วย
ไม่
มามามา
เอาสุดแล้วเหรอ
แม่ไม่อยากดูแม่
สุดหรือยัง
คือใส่ทางมาออกใส่หนีอาจารย์
สุดแล้วครับ สุดแล้ว อ๋อเป็นทางเขาทำยังสอดที่เก่ายังสอดในหมองเก่า
แตงโมจุบจุบกูน่ะสร้างอันส่งอันร้านเนื้อย่างไม่เคยเบิ่งแตงโมจุบจุบอีแฝง ส่งมาแต่บ้านเจอกัน